สนามงัวบ้านไหมบ่ได้นัวมื้อนี้ บ่ได้งัวงัวก็หลายอยู่เด้ <laughs> อ่ะพูด งัว มาซื้อเอาพอ
หืม
มาซื้อเอาเพิ่ง
แม่นมาเบิ่งนี่ล่ะเพิ่นพาเพิ่นมาอืม
มาเบิ่งมาสื่อละ
คือบ่
จักก็สิว่าจังได๋
คือว่ามักว่าวันเนาะ เป็นได ตามมึงถือตายืนบ่ งัวนี่ไหม
<laughs> กันกัน มาก็ว่าโตงามอยู่
งามอยู่เนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็
มันเป็นแม่สาวบ่
สูงอยู่เออ
มันเป็นแม่สาวบ่มันบ่โอ้ เพิ่นว่าเปิดหลายเป็นไดโอ้เล็กเนาะงัวน้อยเล่นแตะอยู่
เพิ่นว่าหกคนแล้ว
หก งัวแม่สาวบ่
แม่สาว
อืม งามเลย
ก็ยังแลนน้ำกันไป
ส่วนตัวไงโอ้ยงัวงัวน้อยมันพ่อมูกันโอ้ยหนาไงมีแต่หนาคือคือพอพอพันเดียวกันแต่มื้อนี่ ตาคือกันหมดเลย
ตัวนี้มันลูกของคนนี้วะนี่
บ่มันแดนน้ำกันมั้งหันเนี่ยคือเป็นพอพันเดียวกัน นี่แหละเพิ่นสิขายกันเดี๋ยวเนาะ
เห็น เห็นเมียหนึ่งเพิ่นสิขายเมียลูกสิขายหกหมื่น
อืม
แล้วก็
คนนี้ว่า ไปไปเบิ่งอยู่สนามกันนะ
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
นี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นสิขายกันอยู่เนาะ
ใช่กันเบิ่งมันเป็นน้ำจังหนึ่งนี่นี่นี่
ให้เพิ่นเว้ากันก่อนพี่น้อง
นี่หมื่น
เพิ่นได้กันก็สิแล้วกันเนาะ เป็นการครับสวัสดีครับอีฝัว ไผงัว
ว่าบ่ได้เอามา
มาเลาะ โอ้เลยมาเลาะก็มีแห้งเนาะ <laughs> พวกเป็นพ่อค้ากันได้มีมาเลาะจังซี่กันก็มีแห้งเด้แล้วได้ออกสนาม อีพ่อสมชายเรามา โดนแล้วสุเทียกันให้ลูกสาวมาเที่ยวนี้พ่อได้ทายเราจักเทีย
เอาเงิน ยี่สิบสาม
นะอีพ่อสมชายสิขายงัว
เอาเอายี่สิบสองห้าร้อยไป เออ
ฟังอีพ่อสมชายขายงัว
อ่ะสิบแปดเอาอยู่สิบแปด
ฮะ
สิบแปด
โอ้ยพอเกินซะ
อืม
เกินซะ
มันมันอยู่นี่แหล้วเจ้าจะ
อืม
คุ้มเจ้าจะเบบกินหลายแต่เช้า
บ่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 ได้กินหลายครับเพราะว่าผมผมซอยอีพอเอาออก
งัวข่อยมันแปะสามสิบผู้ได้นี่มันมันถึกๆแค่นั้นน่ะเออ
เราเข้าใจมัน มันบ่ฮอด
มันเป็นอย่างมันสิบ่ฮอด
การซื้อขายงัว
คันฮอดสามสิบผมเอาพออีพอแลนแล้วขึ้นรถแล้ว
อืม
เออเอาสองพันไป เออ มึง
เออ
มึงเอาวะ
สิบแปดสิบแปด
ฮะ
สิบแปดข่อยเติมสิบแปด
สิบแปด บ่หันหันสองสองหมื่นสองเฮาสิผิดใจตัวกับผิดเอาวะวะ
บ่บ่บ่คันว่าเลยสองไปแล้วก็บ่เอา
เท่าไหร่เอา
สิบแปดก็ยังว่าดูทุนนี่สิบแปดก็เติมหมื่นแปดเนาะ
สุด บ่ เอาสองหมื่นพอเอาวะ
ไอ้เอาสิบแปดจังว่าเลย
ไป ฮะเอาเงินนะ
สิบแปด
เออ
ได้กันแล้ว <laughs> ได้กันแล้ว <laughs> ได้กันแล้ว เรียบร้อยผลงัดเงินในกันเราพี่น้อง
ที่ให้ดอกนี้มากินได้
โอ้ ยไงเราเราอยู่ว่าสมใจ
ไปมาเงินก็หยังเนี่ย
มันมาเงินกันดีบ่สมใจเราผลใจกันจ้าจ๋าเลย
ขอเมาขึ้นได้บ่
บัวครับ
เมาวันสิบห้าร้อย
ผม ผม
ว่าไปมาได้กันจน
ผมเกาเมามันนี่ล่ะ
อืมโอ้บองแพงมันเมาเนาะ
เมาเลยสิบห้าร้อยได้น่ะนะ
ฮะ
ฮะ
เมาอ่ะขายพันหา
<laughs> เรียบร้อยกันแล้ว
หาว่าหาว่า
โอ้ นั่นเรียบร้อยกันแล้ว
เออ
แพงน้ำเมาพูดนับเงินในกันแล้วพี่น้อง
ไปยืมเหล้าไปเอาอีใหญ่ๆไปเลี้ยง
ตัวไหน
พูดอยู่คงยง
อืม ที่แรกเปลี่ยนเงินว่ากันพี่น้อง
สี่
สองแหม่เมาแหม่เมื่อสองเมื่อสามเมื่อสี่
เจ็ดแปดเก้า สิบ เอาสิบนับมือกัน
อืม
เอาพันหนึ่ง
หนึ่ง
ลูกเลี้ยงบาทเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่
มื่อนี้เป็นพระเอกได้
ลูกลูกเลี้ยงที่
เมียได้ไรเนี่ย รักษาเงินไม่ได้ เปลี่ยนขาย
นับเงินในกันแล้วพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาสิบแปด
ขายรู้ได้ว่า
เรียบร้อย
ดูข้างว่าสุดตัว
บ่บ่สุด
เออนี่เรียบร้อยกันแล้ว เรียบร้อยกันแล้ว
แล้วตรวจเบิ่งรอดสภาพมันหัวหอยบ่เป็นหยัง แห้งแล้วมันตื่นมา
เรียบร้อยกันแล้ว เรียบร้อยกันแล้ว เมามันงามดิ
ไปที่ถอดเอาเมามัน
เฮ้ยง่วยพอสมได้อ่ะ โอ้
เอาถอดเมาเรา
โอ้โทรศัพท์อยู่เฮ้ย ง่ว
แม่นหมดละครับ
เมาเมามันเจ้า
เท่าไหร่เนี่ย
ไปได้บ่
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยบอกแล้ว